ต่อไปเป็น
พระอาทิตย์จากกาแล็กซี่ที่สอง ใช่
หากท่านใดยังไม่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ เชื่อว่ามีน้องๆอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่เคยไปอีเกีย วันนี้ไทชินะคะจะมารีวิวตุ๊กตาที่ไทชิมีอยู่นะคะ มีทั้งพระอาทิตย์ สิงโต ฉลาม งู และอีกหลายตัวเลยค่ะ ลองไปรับชมคลิปกันดูนะคะ
วันนี้ผม Taishi Family กับตุ๊กตาอีเกีย อีเกียอีเกีย นะครับผมไม่ใช่แบบนี้นะอีเกียแล้วนะครับ
เอาละค่ะ วันนี้ไทชิจะมารีวิวนะคะ
แค่ตอนแรกที่เรา
ตุ๊กตาอีเกียเนาะอ่า
จะมารีวิว ก็คือ งู
ทั้งหมดที่ไทชิมีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกเลย ตัวแรกคือ
คือ
คืออะไรครับ
ปลาฉลามนะครับ
คือปลาฉลามอ๋อ
ปลาฉลามก็สับ
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม จากจากมหาสมุทรเนบิวลา
ปลาฉลามนี่ตัวละเท่าไหร่นะ ไทชิจำได้ไหม
หกร้อย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือปะ
หกร้อยนิดนิดอะหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม
เฮ้ย ใช่ไหม
หกร้อยถึงห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือหกร้อยเก้าสิบเก้าก็จำไม่ได้ครับแล้วเรามารีวิวตัวต่อไปกันเลย
ต่อไปนะคะเป็นใคร
งูนะครับ
งู
ขายในราคา
นะ อันนี้ตั้งแต่ไทชิเด็กๆเลยไทชิซื้อมาหนึ่งตัว
ขายในราคาประมาณ
หนึ่งตัวก่อนนะคะแล้วก็ตัวแรก
หนึ่ง มา
ตัวแรกมันเหี่ยว ตัวแรกมันเหี่ยวแล้ว
ตัวหลัง
เออ ตัว ตัวหลัง ตัวหลังเหี่ยว
เขียว
ตัวแรก ตัวแรกเหี่ยว แล้ว แล้วคุณแม่ก็ ก็ยัด
ยัด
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 ใยสังเคราะห์เข้าไปเพิ่มจนมันอ้วนขึ้นนะคะ
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
อ่า แล้วเขาก็อยากได้อีกตัวหนึ่ง อ่า เอาไว้นอนกอดนะอ่า
ก็นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ
แล้วยังไง
ตุ๊กตาตัวนี้คือ
อืม
ตุ๊กตาที่ขายราคาหมื่นห้านะครับไม่ใช่ครับขายราคา
เท่าไหร่ จำไม่ได้อ่ะ
หนึ่งบาท
เท่าไหร่ ฮะ สามเก้าเก้าป่ะ
สามเก้าเก้า
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกันเนาะเออ
สามเก้าเก้ามั้ง
อ่ะ ต่อไป ต่อไปใคร
สิงโตนะครับขายราคา
นี่สิงโต
หกร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกัน
เออ
หกร้อยห้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
มันจะมีช่วงราคาเซลล์ด้วยนะคะ อันนี้จำไม่ได้ว่า ว่าว่า
อันนี้เขาก็
แต่เขาแคะกระปุกทุกตัวนะ
เป็น
ไทชิเขาจะแคะกระปุกทุกตัว
โต
อ่ะ
จากป่าอาบูโดนะครับ ใช่ครับจากปากออกูโดนะครับอ่านได้ไงก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็นแบบจากปากออกูโดต้องใช้เป็น A กับ Y นะครับ Y นะครับ Y
ต่อไปเป็น
และนี่จากแกล็กซี่ที่สองนะครับ ที่ ที่สองขายเลยค่ะล้านห้าแสนบาท ร้อยร้อย
เท่าไหร่ จำได้ไหม
เก้าสิบเก้าบอก
สองร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่า
เอ้ยร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าสามร้อยเก้าสิบเก้าสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดแบบร้อยน่าจะขายราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้เข้าใจไหม
ไปดูในเว็บไซต์เอาที่บอกว่าไปดูในเว็บไซต์เอา
ไปดูในเว็บไซต์เอานะครับใช่ เรื่องกระดานตัวต่อไป
อ่ะตัวต่อไปอะไรติตี้
คือ
อ่า
ไดโนเสาร์ที่สี่
อ่า
ที่สี่หัวร้อนนะครับ
ติตี้
ไดโนเสาร์ตัวนี้
เป็นคอลเลกชัน
ถูกสืบทอดมามาเมื่อตัวนี้รอดจากอุกกาบาตตกเมื่อพันปีมาก่อนนะครับเขารอดจากอุกกาบาตตกมานะ
อืม
ขายในราคา ล้านล้านมั้งโอเคโอเคครับหกร้อยเก้าสิบเก้าถึงห้าร้อยเก้าสิบเก้า
<laughs> ทำไมมันมันมันราคามันย้อนกันนะ <laughs> อ่ะหมดแล้วเหรออ่ะยังเหลืออีกปะ
ตัวต่อไปคือตัวนี้นะคะ
ยังเหลืออีกไหม อ๋อช้างช้าง อ๋อตัวนี้ซื้อมาตอนที่เขากำลังเป็นที่นิยมกันนะตอนนั้นน่ะเออเด็กๆทุกคนจะต้องมีนะคะช้างตัวนี้นะ
ช้างนะคะ
ไทชิก็มีเช่นกันนะคะ
ช้างตัวนี้
เออ
ขายในราคาหนึ่งบาทนะ
โอ้โห
ช้างนี่
ขายถูกมากเลยอ่ะ
โอเคไม่ไม่ไม่ ห้า สามร้อยสี่ร้อย
เท่าไหร่
ไม่ใช่สามร้อยถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยถึงหกร้อยประมาณนั้นแหละครับสามร้อยถึงหกร้อยนะครับประมาณนั้นแหละครับ
อ่ะหมดหรือยังหมดหรือยัง
ต่อไปนะ
ตุ๊กตาอีเกีย อ๋อ นี่
หมู
หมู
ที่ไม่ได้
น่ารักมากเลยนะคะอันนี้เป็นตุ๊กตาหมูเป็นแบบตุ๊กตาที่ไทชิไปเจอในโรงที่โรงแรมนะคะ
โต
แล้วเขาชอบมาก
สามารถเอามันไป
อ๋อ
เอาไปมันไปเผาได้โอเคไม่ไม่มันเป็นหมูตุ๊กตาถ้าเอาไปเผาก็คือจะละลายหายไปเลยนะครับจะไม่ได้เป็น
โอ้
เค เอฟ จะไม่ได้เป็นสเต็กจะไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ จะไม่ได้เป็นไก่ทอด เค เอฟ ซี นะ ต่อไป
โอ้ยอ่ะตัวนี้อะไร
ไดโนเสาร์
ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ตัวที่เล็ก เท่า
เท่าไหร่
เท่า
เท่าไหร่
ตัวยาวเท่ายังไม่ถึงขนาด
<laughs> อย่ายกขาสิ อ่ะแล้วยังไงมันชื่ออะไรเนี่ยในนิทานนี้ไทชิอ่านมันชื่ออะไร ฟันแหลมหรือเปล่าใช่ไหมหรือไม่ใช่ ฟันแหลมเหรอ อ่า แล้วตัวนี้ไทชิชอบไหม ไทชิชอบหรือเปล่า
ชอบในระดับกลางครับไม่ค่อยชอบมาก
ไม่ค่อยชอบมากใช่ไหม
แต่ตัวนี้กับปลาฉลามกับ
อ่ะ ชอบมากที่สุดอ่ะแล้วสรุปไทชิชอบตุ๊กตาอีเกียตัวไหนมากที่สุดสี่ตัวมีตัวอะไรบ้าง
กับไดโนเสาร์ชอบมากที่สุด ดูสี่ตัว ตัวนี้
มีงู
ตัวนี้
ฉลามหมู
นี้ แล้วก็ ตัวนี้เอ้ยแล้วก็ตัวนี้แค่ห้าตัว
แล้วก็สิงโตโอ้โหสรุปชอบกี่ตัวเนี่ยฮะ สรุปชอบกี่ตัว
ชอบไม่เยอะมาก
ชอบ
ชอบเยอะมาก ชอบห้าตัว
สรุปก็ชอบทุกตัวใช่ปะ
ชอบห้าตัว
ชอบทุกตัวห้าตัว
ไดโนเสาร์ไม่ค่อยชอบ
อ๋อเหรอไดโนเสาร์ไม่ค่อยชอบแล้ว อ่า
ช้างที่ของช้างไม่ชอบ
อ๋อ นี่นะคะก็เป็นเอ่อตุ๊กตาอีเกียนะคะที่มีในคอลเลกชันที่ไทชิมีอยู่นะคะ
แล้ว ไดโนเสาร์ตัวนี้
อืม
มา จากปีพอขอ พอ ไม่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าพอขอกันเขาไม่รู้จักพอสอเขาเรียกว่าพอขอ
อ๋อเหรออ๋อพอขอเหรอ
ภาษาไดโนเสาร์เขาเรียกว่าพอขอ
อ๋ออ่ะ โอเค
เพราะมาจากปีพศขอ ยี่สิบ
พอขอยี่สิบอ๋อ
ยี่สิบ แล้วมันก็แม่ของมันตั้งชื่อมันว่า อาบาแกโทอีบอดี้นะครับ ชื่อจริง ก็ไม่รู้จริงไหม
เหรอเหรอโอเคโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หากน้องๆท่านใดสนใจตุ๊กตาแบบไทชินะคะ สามารถไปเลือกชมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของอีเกียได้เลยค่ะ
นี่เป็นคลิปแรกของจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Taishi Family ด้วยครับสวัสดีครับ
เฮ้ยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย